รอยไทยไอเดียกับเบนชลาทิศ ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ใต้มา แฟนคลับให้พวงมาลัยมาเป็นพวงพวงเลย แต่ว่าเป็นพวงไข่เค็มนะ <laughs> งงมากเลยอ่ะ เอาเป็นว่ามื้อนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไข่เค็มมาทำอาหารดีกว่า เข้าครัวไปเตรียมวัตถุดิบกันดีกว่า มาคุณผู้ชม เรามีไข่เค็มจากใต้แล้ว และเราก็มีซอสกะปิกุ้งเคยแท้ของดีจากทะเลใต้ใส่ปุ๊บร้อยปั๊บกะปิกุ้งเคยแท้ Roithai นะฮะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำน้ำพริกไข่เค็ม ขั้นตอนแรกคือเทกระเทียมลงไปเลย เอาแค่แบบไซส์ปริมาณที่คุณผู้ชมอยากทานอันนี้ก็ประมาณหนึ่งเสิร์ฟนะฮะตำกระเทียมให้ละเอียด เมื่อกระเทียมละเอียดแล้วเราจะใส่หอมแดงลงไป หอมแดงตำแบบหยาบๆอีเวนอีชั่ว จัดง่าวหยาบไปเนาะเนาะ แล้วเราจะใส่พริกขี้หนูสวนต่อ ตำให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง เมื่อพริกขี้หนูสวนของเราละเอียดแล้วเนี่ย เราจะใส่ไข่เค็มของเราลงไป จริงๆวันนี้เนี่ยสูตรของเราใช้ประมาณแค่ไข่เค็มหนึ่งฟองเท่านั้นเองนะเราก็หั่นแบ่งครึ่งเอาไว้ ตอนที่เรามาตำเนี่ยครึ่งแรกเราก็จะมาใส่ตอนตำน้ำพริกก่อนนะใส่เข้าไปประมาณครึ่งฟอง อันนี้เราตำละเอียดได้เลย หลังจากตำละเอียดแล้วเลยเดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนการปรุงรสให้อร่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ซอสกะปิกุ้งเคยแท้ Roithai ลงไปรวมถึงเติมน้ำตาลปรุงรสนิดหน่อยใครที่ชอบหวานก็ใส่บางบ้านไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่สำหรับบ้านเราเป็นบ้านหน้าหวานอยู่แล้วเราก็ต้องใส่ลงไป ใส่หน้าเราลงไป
ใส่หน้าเราลงไป
ไม่ใช่ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปอ่ะขั้นตอนสำคัญเราจะใส่ ซอสกะปิกุ้งเคยแท้ Roithai ลงไป ใส่ปุ๊บนี้ร้อยปั๊บ และปรุงรสด้วยน้ำตาลอีกนิดนึง ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่มะนาว เสร็จแล้วคุณง่ายมากเลยคนให้เข้ากันนิดหน่อยไข่เค็มส่วนที่เหลือทำอะไรอืมบางคนจะเอาไปโรยก็ได้พี่เอาไปคลุกให้มันปีแบบเป็นชิ้นไว้ให้เห็นหน่อยอะเนาะกินกับอะไร กินผักผักสิเอาไว้จิ้ม น่ารับทานมากเลยเนี่ย มาถึงขั้นตอนเรียกว่าสำคัญที่สุดสำหรับทริปนี้ก็คือการรับประทาน อร่อย ทุกคน อืม อร่อยมากเลย ขอบอกไว้ก่อนนะว่าครั้งหน้าเวลาไปเล่นออกคอนเสิร์ตที่จังหวัดไหนแล้วแบบว่าแฟนๆอยากจะเอาอะไรมาฝากเนี่ยก็ ขอเป็นกุ้ง lobster ก็ได้หรือว่าแบบเนื้อวากิว เอ ไฟว์ ก็ได้แต่ว่าวันนี้เนี่ย เมนูอันไหนนะก็ทำง่ายๆด้วยซอสกะปิกุ้งเคยแท้ Roithai นะวันนี้ขอบคุณไข่เค็มจากแฟนคลับด้วยแล้วขอบคุณซอสกะปิกุ้งเคยแท้ Roithai ด้วยไปลองทำตามกันดูนะครับง่ายมากๆสั่ง Roithai ได้ที่ ไลน์ at Goodlifeforyou ส่งฟรีถึงบ้าน
Ampolfood.